สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
MAYAENTERTAIN
วันนี้อยู่กับแจ็คกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ และเลขที่ออกรางวัลที่หนึ่ง
เลข เลขอะไรคะ
สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอ
เฮ้ย มี
ง
แปดสอง
อ๋ออันนี้อันแปดสองนี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
โอ้
แต่ถ้าเลขท้ายสองตัวคือหกเจ็ดจ้า
โอ้ โอ้โหนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หลายคนแบบเศร้าใจ เริ่มจะป่วยแล้ว
<laughs>
เอาเป็นว่าไว้งวดหน้าว่ากัน แต่ตอนนี้ดูแลสุขภาพก่อนเลย
ถูกค่ะนะคะเสริมภูมิต้านทานกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ ไม่ถูกเลยแม่
ด้วย ดี บี ไนน์ ค่ะ เป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ เน้นย้ำโปรโมชั่นเสิร์ฟตรงให้คุณถึงบ้านนะคะ รับประทานวันละ
ค่ะ
สอง เม็ดเท่านั้นมีสมุนไพรถึง เก้า ชนิดค่ะ วันนี้นะคะซื้อ
อืม
หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ห้า ซอง คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี สี่ กระปุก แถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟงาดำอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่แทนได้ทั้งครอบครัวค่ะ
ค่ะ
ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรี แปด กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง กาแฟงาดำอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์สอง หกหกหก เก้าสี่ห้าหก นั่นเองค่ะอย่ารอช้าค่ะ
ค่ะ
ข่าวแรกของเราจะพาไปดูหนุ่มหล่อคุณเมฆจุติค่ะกำลังดังเลยกับละครตอนนี้ทางช่องเจ็ด
อืม อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นละครเย็นที่แบบโดนใจแฟนๆนะคะสำหรับสาวใช้ Delivery
โอ
ตอนนี้นะคะเรตติ้งกำลังพุ่งทะยานค่ะพระเอกเมฆจุตินะคะก็เขาก็กำลังจะมาเปิดใจนะคะ
้ ค่ะ
ถึงกับการอินบทบาทเรื่องนี้
อื
เห็นบอกว่าอินกับการทำอาหารมากนะคะ
ม
แล้วก็ชอบทำคลิปลงโซเชียลด้วยค่ะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็พร้อมกับงานเกี่ยวกับอาหารแบบสามารถปัดจ้างได้เลยรายการเชฟรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะตัวเองก็พอทำอาหารได้นะคะ แต่พอฝึกไปไม่ถึงสิบวันก็ทำได้เลยเรียกว่ามีความสามารถจริงๆนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าอย่ารอช้า เราไปดูหนุ่มหล่อเขามาบอกเรื่องการทำอาหารกันค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยกำลังอินในการทำอาหารครับผมจะมีคลิปอาหารต่างๆ ออกมาทาง ไอ จี Facebook แต่ใน ไอ จี เป็นหลักเลยครับ ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปทำอาหารต่างๆ งานจ้างได้นะครับผมพร้อมออกงานทำอาหารครับ จุดที่ทำให้สนใจการทำอาหารผมอ่าผมได้ไปแข่ง MasterChef มา Celebrity ครับผมแล้วก็หลังจากแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าไฟมันลุกโชน มันแบบรักในการทำอาหารเหมือนค้นพบเลยครับ เบสพื้นฐานเป็นคนชอบกินอยู่แล้ว พอทำอาหารเป็นปุ๊บ เราสามารถทำในปริมาณเยอะได้ แล้วก็ลดลดลด cost ของเราได้ เราก็เลยแบบมุ่งมั่นเลยครับทำสิ่งต่างๆทำพอเป็นครับ ผมเอาจริงๆผมฝึกประมาณ สิบ วันก่อนจะไปแข่ง คือได้มีโอกาสไปแข่ง MasterChef พอดีครับ คือแบบเขาติดต่อมาอะไรต่อมีอะไรเราก็เลยแบบเอ้ย มันคือรายการที่เราดูมาแล้วเราแบบเราไม่อยากพลาด เราอยากเป็นคนหนึ่งที่แบบไปอยู่ตรงนั้นแล้วแบบโดนหม่อมแม่ด่าหรือแบบมีแบบอะไรสักอย่างแบบ คุณคิดว่านี่มีความคิดสร้างสรรค์แล้วเหรอ คุณเหลืออีกห้านาทีคือมันมีความกดดันอะไรตรงนี้อะไรแบบเราอยากรู้ว่าจริงๆมันเป็นยังไงเครียดกว่าที่ดูอีกครับเวลาไปแข่งจริงเครียดรนรนมากๆเครียดมากๆหนึ่งชั่วโมงจริงเห็นทุกอย่างจริงเวลานั้นทุกอย่างคือจริงหมดเลยครับยูมีเวลาแค่แบบไม่ถึงห้านาทีในการที่ยูต้องคิดเมนู ครับบางคนแบบยืนคิดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ก็ทำทัน ครับมันคือแบบ แข่งกันสนุกครับสนุกมากผมผมได้อยู่ในสาย A ในผมตกรอบในก่อนรอบตัดสินตัวแทนสาย A กับสาย B ก็คือเหลือสามคนสุดท้ายต้องออกหนึ่งนั่นแหละครับผมตกตรงนั้นเนื่องจากได้หางวัว แล้วผมไม่รู้จักหางวัวและไม่เคยทำ แล้วมีเวลาให้สี่สิบห้านาทีในการทำหางวัวซึ่งเนื้อ texture มันเหนียวมากๆถ้าตุ๋นก็ต้องตุ๋นประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีครับผมพยายามที่สุดแล้วครับแต่ตกรอบถามว่าเสียใจไหมก็มีเสียใจแต่ มันสนุกครับถือว่าแบบเป็นเกียรติมากแล้วที่แบบได้ไปลุยกับพี่ๆที่มีความสามารถเยอะมากๆหลายๆคนเป็น food blogger เผื่ออีกหน่อยเปิดร้านอาหาร ถ้ามีโอกาส อยากครับอยากมากๆครับมันมีแบบเหมือนเหมือนเป็นความรักไปเลยแล้วเรามีความสุขกับการที่แบบพอเราทำปุ๊บคนอื่นชิมแล้วแบบเฮ้ยอร่อยยิ่งกินเยอะยิ่งแบบอร่อย signature ยังไม่มีครับแต่ว่าก็พยายามทำเรื่อยๆผมเป็นคนชอบทานเนื้อเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเราชอบทานอะไรอะเราจะค่อนข้างทำอันนั้นออกมาได้อร่อยและตั้งแต่ผมทำเนื้อมาเนี่ยเพื่อนๆทุกคนที่ได้ชิมเนี่ยก็ยังบอกว่าเนื้ออร่อยมาก
หล่อแล้วก็ทำอาหารอร่อยด้วยอ่ะ
ค่ะ จริงน่ากินไปหมดเลยนะคะหมายถึงอาหารที่เมฆจะทำมาค่ะ
<laughs> คิดว่าเมฆ
เนื้อเนี่ยมันอร่อยมาก
ใช่ไหมอร่อยจริงนะเออโอโอ
อื ม
นี่น้ำลายละน้ำลายไหล
ค่ะตอนนี้น้ำมูกด้วยนะคะแม่
อ่ะมาสำหรับ
ไม่ถูกหวยเลยแม
ถูกไห่มเช็คเช็คอยู่นะถูกไม่ถูกยิ้มยิ้มแก้มปริ่ม
เสียดตลอดเลยค่ะ
อ่ะมาสำหรับนะคะลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะรับเป็นแฟนคลับตัวยงของช่องวันพอได้รับการติดต่อให้มาเล่นละครเรื่องบูงาซาลีรับทันทีเลยเพราะว่าเป็นความฝันนะคะของนักร้องคนหนึ่งค่ะเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ
character เนี่ยบทเนี่ยไม่ยากคือเล่นเป็นตัวเองแล้วก็พูดภาษาใต้แต่ว่าการจำบทมันยากยากกว่าการจำเนื้อร้องเพลงเขาบอกที่สำคัญนะคะเขามามาเข้ามาในกองถ่ายเนี่ยคือพี่ๆเนี่ยให้การต้อนรับน่ารักดีมากโดยเฉพาะพี่ปั้นจันตอนแรกๆก็เกรงไงคิดว่าเป็นคนนิ่งๆเฉยๆแบบว่าจะแบบขรึมๆแต่ว่าแกล้งเขาตลอดแกล้งคนในกองถ่ายนะคะแล้วก็มาอำด้วยว่าเล่นไม่ดีเลยจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นช่องที่ทางบ้านเนี่ยดูบ่อยมากแบบว่าชอบมากๆ คือถ้าเรื่องละครอ่ะเรารู้สึกว่าช่องวันก็ยังเป็นเป็นหนึ่งในใจอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าดูแบบ หลายๆเรื่องเด่นๆก็จะมีมาให้เห็นเยอะมากแล้วก็พอได้มีโอกาสมาร่วมเล่นเนี่ยมันรู้สึกว่า มันเกินฝันของนักร้องมากๆ เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้สายนี้ แล้วพอมาได้เอ่อ มาได้ทำอะไรแบบนี้มันก็รู้สึกดีใจค่ะ มันเกินฝันตัวเอง ก็บทบาทนะคะ เป็นลูกน้องของคนที่ชอบนางเอก และ พี่ปั้นจันอ่า แล้วทีนี้นะเขาก็ส่งเราอ่ะไปเป็นลูกน้องของนางเอกอีกที คือให้ไปดูแล อ่า แต่เราอ่ะรู้ทุกอย่าง รู้ความลงความลับอะไรทุกอย่างเลยนะ แล้วก็ ต้องเก็บความลับไว้ แต่ก็ยังแอบสงสารนางเอก อ่า <laughs> คือตอนแรกอะตอนหนูที่ตอนที่หนูยังไม่เข้ามาในกองอะหนูก็คิดว่า เออ แกอะคงแบบ คงจะนิ่งๆมั้ง คงจะ คือเราก็รู้จักแต่เราไม่ได้ติดตามว่าเขาเป็นแบบนี้ เราแค่เห็นในโทรทัศน์อะไรแบบเนี้ย สรุปพอมาเจอตัวจริงอะเราก็ตกใจนะ คือมันมันก็ตกใจมากๆตรงที่แบบเขาซนได้ขนาดนี้เลยเหรอ เออ ซนเลย คืออยู่ไม่นิ่งเลย ถ้าสมมุติว่านิ่งแป๊บหนึ่งเนี่ยเขาจะมายุ่งกับเราแล้ว คือจะแกล้งทุกคนเลยนะ ถ้าไม่แกล้งหนูก็ไปแกล้งนางเอกแกล้งคนนู้นแกล้งคนนี้แกล้งไปหมดทุกอย่าง ผู้กำกับยังแกล้งอ่ะ เออ แล้วเขาก็แบบ ชอบมาขู่ว่า เฮ้ย ฉากนี้เล่นไม่ดีเลยนะเขามาแกล้งอะไรแบบเนี้ย แล้วหนูบางทีหนูก็ คือเราก็เราก็เอาคืนในแบบของเราอ่ะ อ่า ประมาณนั้นครับ ก็ มัน <coughs> ได้เล่นเป็นคนใต้แท้นะคะ แล้วก็พูดใต้แล้วมันรู้สึกว่าเราชินปากเราโอเค มันเข้ากับเรา มันสบาย มัน smooth ไปหมด แล้วก็ถ้ายากเนี่ยน่าจะยากตรงที่จำบท เพราะว่าเราอ่ะถนัดจำเนื้อ ไม่ได้จำเป็นคำพูด แต่พอมาลองแล้วมันก็มันก็โอเคค่ะ ยังจำได้เล่นเป็นตัวเองนิสัยก็คือคล้ายๆกันเลย จริงๆอ่ะหนูคิดว่าการถ่ายละครอ่ะมันยุ่งยาก แต่พอมาได้อยู่กับพี่ใหม่ได้อยู่กับพี่ๆที่เอ่ออยู่ในกองเนี่ย เรารู้สึกว่า เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราผ่อนคลายด้วยทำให้เราแบบไม่รู้สึกว่าเราตื่นเต้น คือสนิทกับเราตั้งแต่วันแรก friendly เข้าหาเก่งมากแล้วแบบน่ารักกันทุกคนเลย พี่ๆคือน่ารักมาก ไม่มีใครหยิ่งสักคนเลย คือเราอ่ะเรากลัวว่าเรากลัวว่าเฮ้ยถ้าเขายิ่งดังอ่ะเขายิ่งเขายิ่งแบบจะยิ่งหยิ่งหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วไม่มีใครเป็นแบบนั้นเลย พี่ๆให้การต้อนรับแล้วก็ให้การดูแลเป็นอย่างดีมากๆเลย รู้สึกดีใจมากๆ ดีใจมากๆเลยค่ะ แม่หนูดีใจยิ่งกว่าหนูอีก <laughs> อืมก็รู้สึกยังไม่ถึงกับคำว่าติดใจแต่เพราะด้วยด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้ถนัดด้านนี้มากกว่า แต่ถ้าสมมุติว่าคนภายนอก หรือว่าเรื่องนี้ลอง on air ไปแล้วเราไป ดูว่า เขาคอมเมนต์ยังไงบ้างเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่างน้อยอะถ้าสมมติว่ามันเป็นคอมเมนต์หรือความคิดเห็นที่ดีหรือว่าบวกอะเราก็รู้สึกว่าโอเคเราทำได้ดีนะงั้นเราก็อยากเล่นอีกแต่ถ้าสมมติว่ามัน เขามองว่าไม่โอเคหรือว่าอะไรเราก็คงต้องปรับต่อไปส่วนถ้าทางผู้ใหญ่จะให้โอกาสเราก็คงต้องคว้าไว้ก่อน
เอ้ยน่ารักอ่ะอืม
ติดตามได้มุงอาสารีนะคะทุกวัน
ใช่ค่ะ
พุธพฤหัสทางช่องวันนั่นเองค่ะ